นี่ต้นนี้ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ1 ปีเองครับ
ใช่ ก็คนงานปลูกรุ่นที่แล้วอ่ะแล้วคนงานก็ออกไป ทีแล้วต้นนี้ไม่โตอ่ะ ก็เนี่ยมันรัดจนยอดห้อยเลยนะ
ใช่
แล้วยอดยังไม่หยุดรัดเลย
รัดจนยอดห้อย
แล้วก็ยังต่อยอดอยู่ไม่หยุดอ่ะ
น่าดูต้นนู้นนี่เลยต้นนู้นนะ
ก็ต่อยอดไม่หยุดอ่ะ
เห็นไหม
โอ้ ตัดต้นที่แฉะแห้งเลยนะ
ต้นที่ป่วย
ตั้งแต่เริ่มใช้จนปัจจุบันณวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ของเราไม่มีต้นแฉะแล้ว
ต้นไม่แฉะแล้ว
ใช่ไม่แฉะแล้ว
พอฝังพลูโตแล้วต้นคือต้นแห้ง
ใช่
ดีเลยนะ
พลูโตปลูกอะไรก็โต ทักเลย